เปลี่ยนท้งันเครื่องเพื่อนที่เรียนด้มาเมด็ดเยเหอไ่บไม่ไปแก้จ<า>้เ,เดี๋ยวเดีาายเ๋ยวค่อยเอาเมาส์เดี๋ยววิเขากำลังถ่ายในวันเครื่องเ่ยเน่นันเครื่องเนะี่ยมีเงาลาดล้า,า,า,างหน,น่อยเนี่ยทำรหน่อยเยว่าจบหลังไอ้ขาวไอ้ป้นเหรอคะมนก่อนจะได้แค่วิ้นเลยไม่หร อันนี้อะไรจะชวนกันไปไหนหรอคะ<ป>มันจะไปก็มัน,ยนมเยี่ยมมากินอยู่นี่แหละ,นนะดีครับมันจะมาแชอ่อยู่นี่เอาถ้วยมาใส่้อมไส่ขมอ,อมไข่มาฝากได้ล้างากังรือยังอเ ีรู้กลับมาในเหนือ้หนูมานั่งมัมสรรใช้งานอะไร่